ว้าว สวยงาม สดใส ถูกใจต้องมะม่วงสายพันธุ์ไต้หวันค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูเติ้ลพามาชมมะม่วงอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ ที่ผลสีสวยนะคะ แล้วก็รสชาติดีค่ะ มะม่วงสายพันธุ์ที่เห็นนี้นะคะ เป็นมะม่วงสายพันธุ์ผิงกั้วเหวินนะคะ หรือสายพันธุ์แอปเปิลแดงค่ะ ที่เห็นนี้นะคะ ติดผลดก แล้วก็มีน้ำหนักดีมากเลยค่ะ ลูกหนึ่งก็ประมาณครึ่งกิโลค่ะ ที่เห็นด้านหลังอีกนี่นะคะ 3 4 5 ลูกเลยค่ะ ก็มะม่วงสายพันธุ์นี้นะคะ รสชาติจะหวานอมเปรี้ยว นิยมรับประทานผลแก่จนถึงผลสุกนะคะ ผลแก่ก็จะหวานอมเปรี้ยว ส่วนผลสุกนะคะ รสชาติหวานค่ะ เดี๋ยวเรามาให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เราเด็ดผลที่ค่อนข้างแก่มาแล้วนะคะก่อนอื่นให้ความรู้นะคะมะม่วงสายพันธุ์นี้นะคะ ถ้าเรา ปล่อยตามธรรมชาตินะคะ ก็จะมีสี แดงนะคะ อมเขียวแบบนี้นะคะผลนี้ก็ยังไม่แก่เต็มที่เท่าไหร่นะคะ ยังไม่แก่เต็มที่เท่าไหร่ แต่เดี๋ยวเราจะผ่าให้ชมนะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาชิมมะม่วงสายพันธุ์ผิงกั้วเหวินกันค่ะ ซึ่งสายพันธุ์นี้นะคะ รสชาติจะหวานนะคะ อมเปรี้ยวนะคะ แต่ถ้าสุกหรือแก่จะจัดนะคะ ก็จะรสชาติหวานค่ะ ที่สำคัญนะคะ เนื้อจะสีเหลืองแบบนี้นะคะ ถ้าแก่จัดก็จะสีเหลืองเข้มกว่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราชิมให้ดูกันเลยนะคะ หวานอร่อยนะคะ ถ้าแก่กว่านี้นะคะ ก็จะสามารถ ผ่ากิน ได้แล้วก็สามารถกินกับพวกไอศครีมหรือข้าวเหนียวมะม่วงได้เลยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ มะม่วงสายพันธุ์นี้นะคะ ปลูกง่ายโตไว ติดผลดกนะคะ อย่างต้นนี้นะคะ เราปลูกในเข่งค่ะ ก็สามารถ ติดดอกออกผลได้ท่านผู้ชมท่านใดนะคะ สนใจกิ่งพันธุ์มะม่วงผิงกั้วเหวินนะคะ หรือแอปเปิลแดงนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจบ้านสวนคุณครูนะคะ หรือเบอร์โทร 081-1978266 หรือ 085-9464551 ค่ะ แอดไลน์หรือทักมาในเพจได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะช่องบ้านสวนคุณครูก็ขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องบ้านสวนคุณครูด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ อร่อย หวานหวานอมเปรี้ยว ทานได้ทานง่ายมากเลยนะคะ